สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ และแล้วแท้ๆเราก็มาถึงงานแล้วนะคะ อันนี้มองจอดรถอ๋อลงมาจอดพี่เลยบ่
แม่นบ่นี่
เขาเจ้าให้จอดเมืองนี้บ่
แม่น
หอดงานแล้วจ้า หน้ากะสิสด สดคักสดนี่สดอีหลีบ่ได้ทาฮอดแป้ง อันนี้คือรถทีมงานเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้
อีดอกเราไปสิอยู่เราอยู่ข้างนี้พอดี
เราจอดนี่แล้วก็เข้ามันมีประตูเข้าใกล้หลังเวทีบ่ล่ะ
มี
เฮ้ยพากันนั่งไลฟ์สด ถึงหน้างานแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งสถานที่หรือว่าหน้างานจักนิดจักหน่อยนะคะ
จอดอยู่อั่นท้ายรถพ่อคำมอด
เดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องจอดรถก่อนได้ค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ ได้สถานที่จอดแล้วจ้า ได้จอดใกล้รถพ่อคำมอดนะคะ สุปิยาพุ่นพ่อเราเฮ็ดอีหยังอยู่บ่ได้น้ำมาแก้วหนึ่งเบิ่งว่าน้ำแก้วนี้เราสิเบิดจักโมงหวัดดีค่ะ แม่หวัดดีค่ะ ได้สดเตะ
แม่น
ได้อะไรกินครับพ่อ
ไลฟ์สด
กับข้าวคั่วนี่ล่ะ
อื
เพิ่มเติม
เฮ็ดหยังน่ะ
ไก่
มถ่ายคลิปจ้า อัดคลิปค่ะ
แล้วได้แล้วเด้อคลิป
ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
เอื้อคือปุยลุยแท้มื้อนี้
ปุยลุยว่าซั่นน่ะบ่ทาฮอดแป้ง
ติตั๋วซื่อๆ
เฮ้ยยำบักม่วงตัวนั้น เห็นบักม่วงยามใดน่ะน้ำลายแตกน้ำลายแตกคือจั่งใดบุ
มันผสมมันสุกแล้วมันเป็นหวาน
ถ้าสิซื้อซื้อมาเฮ็ดกินเองเด้ออย่าไปซื้ออั่น
แม่นบ่แม่ มีร้านขายบ่
นี่แต่ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเบิ่งแหน่ซื้อบักม่วงน้ำลองมาเฮ็ดเอา
บักม่วงน้อยมีบ่
บ่มี
เรียนหาแต่บักม่วงน้อยได้งานใดงานนั้น
บ่มีบักม่วงน้อยเอื้อยล่ะโคตรอยากเลยแต่ว่าละไข่แหม
ไข่ติ
ละเป็นหวัดแหม
ๆไข่มันเป็นหวัด
อันนี้ก็เป็นหัวกะสิไคแหน่หัวกะสิเซา
กินน้ำแล้วก็บ่เข้าไป
ทักทายกับพ่อแม่ก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกคนนางเอกมา
มาแล้วจ้ะ
ควางเป่าเนี่ยว่าตุจีนด้วยนี่
แต่เจ้าของก็บ่มีอยู่
ทุกคน
มีแต่แต่อังให้แหล้ว <laughs> แต่อังก่อนอังเปา
จัง
แต่อัง
แต่อังก่อน
ทุกคน หนูจะปล้นอั่งเปากับนางเอกน้ำหวาน
ไปทำคลิปไหม
ไปเฮ็ดคลิปแล้วเด้
มา เดี๋ยวไปเอาคลิปจะคลิปก่อนหน้างานก่อน
โอเค
เอาเฮามีปองเขาปองไหนแน่นี่ฟ้าใส
นี่ข้างหลังเนี่ย
ได้ไหมอะ
นี่ขึ้นบันได
<laughs> พ่อพ่อแม่แม่ไปเบิ่งจากข้าว วันนี้นะคะงานอยู่ที่ วัดระกาคุณาราม วัดระกาคุณารามนะคะ ตำบลระกา เออตำบลกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัด
หวาน
สุรินทร์สวัสดีค่ะพ่อ มากับวันใหม่บ่ค่ะมื้อนี้
อ่า มามา
บ่บ่ได้อยู่ไกลเป็นบ่ค่ะพ่อมื้อนี้
บ่ไกลเด้อล่ะบ่ไกลซ้ำเอ่อซ้ำนี่ไปไอ้ที่ไม้ซ้ำเด้
อืม อ๋อ
ว่าเอาบ่บ่ไกลซ้ำไอ้ไปประเทศพวกโตไหม
มันเป็นเขตเชื่อมต่อ
เออเออตายังว่าเอาอำเภอเมืองยังไงคือมาอยู่ไกล
แม่นบ่ค่ะ
เอาเอาเอาโอเค
โอเคค่ะ
ครับครับครับยายไม่ได้มาวันนี้ยายไม่ได้มา ยายอ่า ไปไอ้ไปไปไปร่วมพิธีกับพวกจีนเขาหน่ะพวกเจ๊กพวกจีนเขา
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้มาจากคนค่ะนี่วันตรุษจีน
ตาตามารถวันใหม่นะตาอาศัยรถเข้ามา
อ๋อ
อาศัยรถเข้ามา ตอนแรกตาว่าจะมากับรถกับยายนั่นแหละแต่ว่าพอดี
จ้ะ
พอดีมันว่างกันเลยเอามานี่แหละ
มาขั้นเดียวกัน
อ่าอ่า
จ้ะพ่อ
ตาได้จอดรถไว้บ้านไปสวนว่างก็พยายามสวนเด้อ
จ้า ได้ค่ะ
ยายยายถามหาใช่ตัว
เดี๋ยวถามหาบอกค่ะ เดี๋ยวสิแวะไปเล่นน้ำอยู่ว่างๆ
แมนแมนท่าน
จ้า เอ้า อันนี้นะเออ นี่หลังเวทีเรา
ไม่ใช่น้ำแข็งนะเอาขวดเปล่าให้
สวัสดีครับเตงสวัสดีค่ะ
มาแรกปฏิถูกเลขเล่าอีก ไม่กลัวไม่จะถูกมัน
ป้าถึงเลขบ่นี่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ คือยังเฮ็ดตุกมุกอยู่
พ่อขอโทษ พ่อยากเรียก พ่อบริปักหมุดให้
พ่อพ่อฮู้บ่หนูจับมาเองมันไปขึ้นนั่นอีกตำบลหนึ่งพุ่นน่ะอย่าแม่นไปบ่ถึง
นาเทีย
แม่นค่ะแม่
อันเดียวอัน
แต่ว่ารับปาก
เอาอันเดียวกันบ่
เดียวกัน ใช่ถ้าถ้าเราเลื่อนดู
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเรากดเข้าเราเราเลื่อนดูมันก็ตำบลตัวนี้แหละ
แม่นบ่ค่ะหนูว่าแม่นหนูสิไปบ่ถูก
แมน
ไม่เป็นไรพ่อรับปากว่าปทุมรัฐพ่อปากให้
ไอ้ไอ้ปทุมรัฐน่ะ ก็จะขึ้นตำบลหนึ่งแต่เรากดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นตำบลที่อยู่ในงาน
อ๋อ
ที่ที่อยู่ในโปสเตอร์เราอ่ะ
น้ำหวานนะแห้งเมืองให้งามเลยแห้งเมืองไปให้งามเลยเลย
อืมเดี๋ยวหนูซื้ออั่นบักม่วงบักม่วงน้อยหน้างานมาฝากค่ะหนูไปเห็นเด้อพ่อเด้อ
พี่น้องผมอยากให้เบิ่งดีพี่น้องงามดี
เพิ่นน่ะได้ยินบ่คะอือสวัสดีครับ เบิ่งนั่นล่ะเรามาเจอผู้ใด โอ้ก็สิว่าย่อโพดฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ค้านเรียกงานแล้วบ่เคยบ่เคย
อยากกินข้าวหรือยัง
ยังเลยเนี่ยได้น้ำแก้วเดียว กินไหม
ไม่กิน
ไปจั่งใด
ปวดท้อง
ปวดท้องอีก
แม่น
เป็นหยัง
อุ้ยหุ่นดีมากเลยอ่ะ
วันนี้มากเลยเจะของกับจอยลงได้นี่ฮะนะ
ปัด
หรือว่ามันเป็นน้ำสุด
บอกกินยังบ่ค่อยแซ่บเลยนี่
อืมเพิ่นสิลดหุ่นซะใดเริ่มเป็นสาวแล้วอะ
แบบพอดีมีแฟน
เริ่มเป็นสาวก็เลย อ้ายช่วยด้วย แฟนหยังแฟนคลับ ฮะ
แฟนพัดลม
แฟนพัดลม อ๋อ
เอาพี่หวานไปซ้อม
นี่นี่อะไรเขาเต้นเหรอ
ไปซ้อมค่ะแดนเซอร์เนาะ
แดนเซอร์สาวกันจ้ะปลาเฮาสัน
อันนี้นางเอกไหม เอานี่นางเอกอันนี้แดนเซอร์ไหม
เขาบอกว่าถ้าเป็นนางเอกได้ต้องตาอีก
ไม่
ตาต้องหลีก ตาต้องหลี
เอกไม่เป็น นี่ พี่หวานไปค่ะแดนเซอร์
เออเขาขาดไปบอก
หนูเป็นนางเอก
เราจะไปเต้นเต้นรวมเขาเหรอเขาเป็นแดนไซน์นั่นน่ะ
บอกเขาเป็น เขาป้อนเสิร์ฟเขาเปลี่ยน
อ๋อ เออเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี พี่เต้นสุปิยาอยู่นี่นี่ป้ายเบิ่งได้อจ้า ใครที่จะมาเดินผ่านเต็นท์สุปิยานะคะ ต้องกรุณาอ่านป้ายด้วยนะคะ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย <laughs> นางติดผุนป่าใสเอ้ยเพิ่งวึงอยู่เพิ่นแล้วก็น้องมานะนะคะ มื้อนี้งานฟรีเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะเดี๋ยวพายางมาเบิ่งหน้างานจะเข้า
เดี๋ยวก็ขอขออนุญาตไปตามเข้าทกสก่อนได้ไหม อะยี่สิบบาทยี่สิบประกาศอนุโมทนาคุณแม่บัวเรือนไทยส่งนะจ๊ะ
เอ้าเห็นผู้ใดเนี่ย ป้ากำลังกินน่ะก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
อะคุณแม่โชว์วันเกิดสุดนี่เราเห็นแล้วเรารู้จักชื่อแล้วโบสกอ่าแม่โชว์ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อิ่มแล้วล่ะค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ๋า
เอาเลยค่ะ
บ้านโฉนดแล้วก็เอาไปวางในหลุมนิมิตเนาะเอออย่าเอาไปทิ้งกลางทางอย่าเอาไปวางข้างโบสถ์นะจ๊ะอ่า
นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ โอ้ เวทีเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไว้เอาวางไว้เลยหลุมลูกนิมิตได้เลยเนาะเออ
เป็นงานฟรีนะคะมื้อนี้ งานฟรี
อะคุณพ่อจ๋ามาทางนี้ก่อนจ้ะอะมาทางนี้ก่อน
น่าจะเป็นแบบงานการกุศลนะคะ
ไหนก็ผมขอดูโฉนดก่อนเอาโมทนาส้มเออ
นี่ค่ะ
อ่าคุณแม่สมควรที่นี่รันอ่ายี่สิบได้ยี่สิบบาทคุณพ่อทำพี่นิรันดร์และครอบครัวหนึ่งร้อยได้ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนา
สถานที่ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง สถานที่กว้างขวาง บรรจุคนได้หลายอยู่ งานฟรีวันนี้นะคะ อีกแล้วอีกแล
สาธุกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ
้ว มากันหลายๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่เช่า
ขอให้เป็นร่มโพธิ์ใหญ่เป็นร่มไทรใบหนาเป็นที่พึ่งพาของลูกของหลานก็แม่เด้
จังหวัด สุรินทร์ นะคะ เอาลงปองนี่เดี๋ยวบ่เนี่ย
อ อย่ารับรับรวยรวยจะได้มาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตแล้ว
สุปิยะนี่มองดีๆนี่บ่ไปเดี๋ยวนี้สภาบุก
ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะจ๊ะนะทุกคนทุกท่านเลยเนาะ
ไปได้อยู่ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะ
ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่าควานช้างก็เดินทางใกล้ถึงสถานีแล้ว.